ร้านอาหารอินเดีย2ร้านครับมักจะทะเลาะกันเป็นประจำก่อนหน้านี้ถึงขั้นหัวแตกใช้มีดฟันแขนและนิ้วขาดมาแล้วล่าสุดเปิดศึกทะเลาะกันอีกแล้วครับ
ฟรีวีซ่าพญาไทเป็นไงล่ะ
โอ้คุณผู้ชมอุกอาจมากเลยอ่ะ
ดูเหมือนไม่มีใครยอมใครเลยอะ
โอ้เนี่ยเอาเก้าอี้ถือเก้าอี้ฟาดอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเมื่อกี้ทุบกระจกร้านแตกเสียหายแล้วไม่ใช่มีแค่เก้าอี้นะมีค้อนแล้วสาวหมัดใส่อีกฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยแสงการเขตพญาไทกรุงเทพมหานครนี่แหละครับจากการตรวจสอบพบว่า2กลุ่มที่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นคนของร้านอาหารอินเดีย2ร้านตั้งอยู่ใกล้กันอะไรเนี่ยมีมีดอิโต้
อุ้ย มีด แล้วมีคราบเลือดด้วยนะ
คงไม่ใช่ เลือดของสัตว์มั้งน่าจะเลือดคนนั่นแหละ
โอ้ค่ะ
นี่นะครับแล้วก็ดูข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยเบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบทราบว่ามีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย2คนครับหนึ่งในนั้นเป็นหญิงอายุ65ปีครับนะไม่ชัดว่าถือสัญชาติไทยไหมแต่ที่แน่เนี่ยน่าจะเชื้อสายอินเดียเป็นแม่เจ้าของร้านอาหารอินเดียที่นั่งอยู่บริเวณที่เกิดเหตุตามลำตัวมีรอยฟกช้ำแล้วเศษกระจกเนี่ยเต็มหัวเลย ส่วนบนโต๊ะเมื่อสักครู่เนี่ยมีมีดอิโต้ที่ใช้ทำกับข้าวเปื้อนเลือดวางอยู่หลายเล่มเลยครับ
ค่ะทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ตามคลิปพบว่าสภาพร้านอาหารอินเดียทั้งสองร้านเละเทะไปหมดค่ะกระจกแตกด้านในก็มีร่องรอยการทุบทำลายข้าวของนี่กระจัดกระจายรวมถึงยังมีคราบเลือดอยู่ตามพื้นอยู่เลยอ่ะผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าคือคนสองกลุ่มนี้ต่างฝ่ายเขาก็มีพวกของตัวเองตามกันมาหลายคนตอนแรกเหมือนเดินกันมาคุยกันก่อนนะคล้ายๆจะมาเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างผ่านไปสักพักเปิดฟลอร์แหละวางมวยใส่กันดุเดือดตามคลิปนี่แหละแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกไงก่อนหน้านี้เคยเกิดขึ้นแล้วแล้วบ่อยด้วยถึงขั้นมีคนถูกตีหัวแตกถูกมีดฟันแขนนิ้วขาดปัญหามาจากเรื่องเดิมๆเลยคือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเพราะจะแย่งลูกค้ากันค่ะ
ครับ